ย้ายเข้าบ้านใหม่มาครบ 3 เดือนเป็นไงบ้าง เดี๋ยวเล่าให้ฟังปะ
และหมู่บ้านที่เราอยู่นะคะ จะมีชื่อว่า City Sense by Prinsiri
พระราม2มหาชัยค่ะ ที่ชอบที่นี่เลยคือเขามีแบบบ้านให้เลือกหลายแบบค่ะ จะอยู่ 2 คน 3 คน 4 คน หรือว่าอยู่กันแบบครอบครัวใหญ่เนี่ยก็มีให้เลือกแบบหลายแบบเลยค่ะ โดยส่วนตัวของเรานะคะจะเลือกเป็นบ้านขนาดไซส์ M ค่ะ เพราะครอบครัวเราเป็นครอบครัวขนาดเล็กอยู่กันแค่ 3-4 คนนะคะ บ้านไซส์ M เนี่ยก็เพียงพอสำหรับการอยู่อาศัยค่ะ เพราะมีถึง 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำห้องแรกเป็นห้องขนาดเล็กจะทำเป็นห้องรับแขกหรือว่าห้องนอนเล็กก็ได้ค่ะสำหรับห้องนอนที่2นะคะก็จะเป็นห้องนอนใหญ่ซึ่งมีพื้นที่กว้างมากๆเราก็เลยแบ่งเป็น 2 ห้องค่ะ อีกห้องนึงจะทำเป็นโซนสำหรับไหว้พระมองออกไปข้างนอกก็จะเป็นวิวหมู่บ้านสวยแบบนี้เลยค่ะ ส่วนห้องนอนที่ 3 ก็ไม่มีอะไรมาก เป็นห้องของคนสวยค่ะ ส่วนกลางของที่นี่ยกให้เป็นอันดับหนึ่งในดวงใจเลยค่ะเพราะนอกจากจะสวยแล้วเป็นหน้าตาให้กับหมู่บ้านแล้วยังครบครันไปด้วยสระว่ายน้ำระบบเกลือ ยังมีฟิตเนสที่เต็มไปด้วยอุปกรณ์ออกกำลังกายที่ครบครัน สายรักสุขภาพต้องถูกใจสิ่งนี้สุดๆค่ะ และที่ชอบมากๆเลยนะ ก็คือที่เนี่ยพื้นที่สีเขียวเขาเยอะมาก ใครที่มันสายถ่ายรูปชอบธรรมชาติรักความสงบต้องถูกใจที่นี่สุดๆเลยค่ะ เรื่องความปลอดภัยเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่คนที่มีแผนจะซื้อบ้านใหม่เนี่ยจะต้องคิดให้ดีค่ะสำหรับหมู่บ้าน City Sense ก็จะมีการปลดล็อกถึง 2 ชั้นเหมือนกันค่ะ เข้ามาที่หน้าหมู่บ้านเลยนะคะ ก็จะเจอการปลดล็อกชั้นหนึ่งพอขับเข้ามาอีกประมาณ 1 กิโลเนี่ยจะเป็นทางเข้าหมู่บ้านก็จะมีอีกหนึ่งป้อมยามเป็นด่านสุดท้ายก่อนเข้าหมู่บ้านค่ะ และที่สำคัญเวลามีใครมาติดต่อเราเนี่ยก็จะมีการส่งแจ้งเตือนมาบอกค่ะ ที่ฉัน in love กับที่นี่สุดๆเลยนะ คือว่าเขาอยู่ใกล้กับแหล่งของกินมากๆ ไม่ว่าจะเป็นตลาดมหาชัย ซึ่งเป็นตลาดอาหารทะเลที่ใหญ่ที่สุดนะ แถวศาลากลางเนี่ยก็มีย่านน้ำพุที่มีร้านอาหารเจ้าดังๆ เยอะเพียบไปหมด ทั้งยังอยู่ใกล้โรงพยาบาลแล้วก็แหล่ง shopping mall อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นแมคโครโลตัสบิ๊กซีหรือว่าเซ็นทรัลมหาชัย การเดินทางที่นี่ก็ง่ายสุดๆ ไม่ว่าจะรถเมล์รถไฟรถสองแถวที่นี่ก็มีหมดจ้า ตรงๆวันนี้อยู่มา 3 เดือนและ happy มาก ที่กำลังมองหาโครงการบ้านทาวน์โฮมย่านมหาชัยที่แบบดีๆเนี่ยฉันแนะนำที่นี่เลย เห็นเขายังเปิดขายอยู่นะ ก็ walk in เข้ามาเยี่ยมชมโครงการได้ มาเป็นเพื่อนบ้านกันได้นะ